เสาหลักที่ หนึ่ง ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างและธำรงไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาค เพื่อให้ประเทศในภูมิภาคอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และสามารถแก้ไขปัญหาและความขัดแย้งโดยสันติวิธี อาเซียนจึงได้จัดทำแผนงานการจัดตั้งประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน โดยเน้นใน สาม ประการ คือ หนึ่ง การมีกฎเกณฑ์และค่านิยมร่วมกัน ครอบคลุมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่จะร่วมกันทำเพื่อสร้างความเข้าใจในระบบสังคม วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่แตกต่างของประเทศสมาชิก ส่งเสริมพัฒนาการทางการเมืองไปในทิศทางเดียวกัน เช่น หลักการประชาธิปไตย การส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน การสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม การต่อต้านการทุจริต การส่งเสริมหลักนิติธรรมและธรรมาภิบาล เป็นต้น สอง ส่งเสริมความสงบสุขและความรับผิดชอบร่วมกันในการรักษาความมั่นคงสำหรับประชาชนที่ครอบคลุมในทุกด้าน ความร่วมมือเพื่อส่งเสริมความมั่นคงในรูปแบบเดิม มาตรการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ และการระงับข้อพิพาทโดยสันติเพื่อป้องกันสงครามและให้ประเทศสมาชิกอาเซียนอยู่ด้วยกันโดยสงบสุขและไม่มีความหวาดระแวง และขยายความร่วมมือเพื่อต่อต้านภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เช่น การต่อต้านการก่อการร้าย อาชญากรรมข้ามชาติต่างๆ เช่น ยาเสพติด การค้ามนุษย์ ตลอดจนการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันและจัดการภัยพิบัติและภัยธรรมชาติ สาม การมีพลวัตและปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก เพื่อเสริมสร้างบทบาทของอาเซียนในความร่วมมือระดับภูมิภาค เช่น กรอบอาเซียนบวกสาม กับจีน ญี่ปุ่น สาธารณรัฐเกาหลีใต้ และการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก ตลอดจนความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งกับมิตรภาพประเทศ และองค์การระหว่างประเทศ เช่น สหประชาชาติ
รัฐสุลต่านเล็กๆที่ห้อมล้อมด้วยดินแดนของมาเลเซียและอินโดนีเซีย ขนาดพื้นที่เล็กกระทัดรัดที่กำลังเจริญเติบโตอย่างมั่งคั่ง บรูไนดารุสลาม ประวัติศาสตร์บรูไนสมัยใหม่เกี่ยวข้องกับสุลต่านผู้ยิ่งใหญ่สองพระองค์ คือสุลต่านองค์ที่ ยี่สิบแปด อัลมาฮัมสุลต่านฮัจจีโอมาอาลีไซฟุดดิน ซาดูคารี วัดเดียน และสุลต่านองค์ที่ ยี่สิบเก้า สุลต่าน ฮาจิฮัสนาโบเกีย มุซาฮิดิน วัดดูลา สืบราชสมบัติต่อจากพระราชบิดาจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน รัฐสุลต่านบรูไนปกครองประเทศภายใต้องค์สุลต่านผู้ทรงดำรงตำแหน่งองค์พระประมุขแห่งรัฐ และดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐบาลผู้บริหารประเทศชาติในเวลาเดียวกัน ในสิบประเทศอาเซียนนั้นต้องเผชิญกับแรงกดดันจากความแตกต่างทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม รวมไปถึงการเมืองการปกครอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเริ่มครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกแห่งรัฐที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ นับจากปีแรกเริ่ม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวม หกสิบสี่ ปี คือพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐผู้ทรงบริหารพระราชอำนาจตามขอบเขตที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ เพื่อนบ้านกัมพูชาปกครองประเทศด้วยระบบเดียวกันกับประเทศไทย คือระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี คือประมุขของประเทศ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรี อินโดนีเซียปกครองด้วยระบอบสาธารณรัฐแบบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุข และเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร คือดอกเตอร์ซูซิโลบัมบังยูโดโยโน ระบอบการปกครองของพม่ามีรัฐบาลทหารภายใต้สภาสันติภาพและการพัฒนาแห่งรัฐ โดยมีประธานสภาสันติภาพและการพัฒนาแห่งรัฐเป็นประมุขของประเทศ และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล ส่วนประธานสภาสันติภาพและการพัฒนาแห่งรัฐคนปัจจุบัน คือพลเอกอาวุโสตานช่วย และนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน คือนายเต็งเซ็ง ฟิลิปปินส์ มีระบอบประธานาธิบดีเป็นประมุขและหัวหน้าฝ่ายบริหาร ประธานาธิบดีคนปัจจุบัน คือประธานาธิบดีเบนิกโย ซิเมยอน โกฮวงโก อาคิโนที่สาม มาเลเซียมีรูปแบบในการปกครองคล้ายอังกฤษด้วยระบอบประชาธิปไตยมาอย่างมั่นคงต่อเนื่อง ประมุขของชาติคือองค์สุลต่านจากเก้ารัฐที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามารับตำแหน่งยังดีเปอร์ตวนอากงหรือพระราชาธิบดีตามวาระห้าปี นายกรัฐมนตรีคือหัวหน้ารัฐบาลปกครองประเทศ มาจากพรรคที่ได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ลาวปัจจุบันปกครองประเทศในระบอบสาธารณรัฐสังคมนิยม มีพลโทจูมาลีชัยสอนเป็นประธานประเทศ นายทองสิงห์ธรรมวงศ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เวียดนาม ปกครองในระบอบสังคมนิยม มีพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเป็นพรรคการเมืองเดียวและมีอำนาจสูงสุด มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศคือนายเหวียนมิงเจียดและนายกรัฐมนตรีคือนายเหวียนเตินซุง สิงคโปร์ปกครองโดยระบอบสาธารณรัฐแบบรัฐสภา มีสภาเดียวมีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐและนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล ประธานาธิบดีคนปัจจุบันคือนายเอสอาร์นาธาน และนายกรัฐมนตรีคือนายลีเซียนลุง ความไม่เหมือนกันในระบอบการเมืองการปกครองคือความท้าทายอย่างหนึ่งของอาเซียนให้ก้าวผ่านพ้นไปได้จากความสำเร็จของแผนการที่ผ่านมา คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่รัฐบาลของแต่ละประเทศพร้อมใจที่จะเห็นอาเซียนและประชาชนอาเซียน มีชีวิตที่ดีขึ้น
กิจกรรมของกลาโหมอาเซียนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเสาหลักนะครับของ การสร้าง ความร่วมมือทางด้านการเมืองและความมั่นคงของอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญอันหนึ่งนะครับที่จะทำให้ประชาคมอาเซียนเนี่ย บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายในปี สองพันสิบห้า ครับ
การจัดการกับภัยพิบัติเป็นตัวอย่างที่ดีในการสานสัมพันธ์และสร้างกลไกความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพระหว่างกลาโหมอาเซียนที่มีองค์กรภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการที่กรุงเทพเรื่องความร่วมมือของกองทัพอาเซียนในการจัดการภัยพิบัติโดยมีกระทรวงกลาโหมไทยบรูไนและฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพร่วมกันมีผู้เข้าร่วม สองร้อยห้าสิบ คนจากทั่วโลกมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และหาทางรับมือกับภัยพิบัติในอนาคต ในส่วนของสำนักเลขาธิการอาเซียนก็ต้องการที่จะเห็นการมีส่วนร่วมจากประชาชนมากขึ้น
ทีมงานอันหนึ่งนะครับ
กระทรวงกลาโหมไทยเล็งเห็นความสำคัญในการยกระดับความร่วมมือทางทหารระหว่างประชาคมอาเซียนมากยิ่งขึ้นในอนาคต
จนกระทั่งอาร์เอฟนะครับ เออาร์เอฟ นะครับ ประเทศคู่เจรจาของอาเซียน ซึ่งที่เป็น
โดยมีแผนจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมาดูแลประสานงานระหว่างกลาโหมอาเซียนด้วยกัน
ปีที่แล้วเนี่ย